หมู่บ้านคักอีหลีอืออาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ เช็ดตัวให้แห้งค่ะ กับลูกสาว กับแฟน กับเจ้าของก็คุยกันเรื่อง อ่า แต่บ่อยากให้เพิ่นออกไปข้างนอกเดี๋ยวให้เฮาอาบ ดิกนี่เป็นหมาลูกหมาจรเด้อค่ะ ได้มาจาก อ่าโซเชียลก็คือจาก Facebook ค่ะ เพื่อนใน Facebook ลงว่าไผอยากได้ ลูกหมาหมาจรแม่เป็น หลังอาน พันธุ์แท้เลยค่ะ แม่นี่หลังอานแท้เลย หลัง ขนร่วงเบิดสะเลตนคือหยังนี่ ก็เลยว่าโอ้ยเป็นความผิดของเฮาเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็ใส่น้ำยานี่หน่อยค่ะบ่ต้องใส่หลาย เพราะว่าเพิ่นก็จะได้กินยาเดี๋ยวให้เฮาอาบ ดิกนี่เป็นหมาลูกหมาจรเด้อค่ะ ได้มาจาก อ่าโซเชียลก็คือจาก Facebook ค่ะ เพื่อนนี่ ไปบ้านสวนสิ่งแรกที่จะต้องเฮ็ดทุกวันเสาร์เด้อค่ะ ก็จะอาบน้ำให้ดิกเนาะติดสาวสิค่ะแล้วก็ควรทำวิธีวิธีหนึ่งที่เขาเจ้านิยม แต่ว่าทั้งสามคนก็เลยคุยกันว่าปล่อยเขาเถอะปล่อยให้เขาเป็นอิสระ เขาอยากไปก็ไปเห็บมัดตลอดทุกเดือน โอ้เม็ดละหลายบาทเด้อยาเห็บใสแน่จังซี่เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยจะชอบ ถ่ายรูปจักหน่อย ว่าตั้งแต่เอิ้น จังมื้อนี้บอกว่ามาดิกไปอาบน้ำก็ถ่ายรูปเพิ่นตลอดค่ะเพียงแต่ว่าสมัยนั้นเฮาบ่ทันได้มีคลิปรีลเนาะค่ะก็เลยบ่ได้เอารูปเพิ่นลงแล้วก็ คลิปตั้งแต่น้อยๆก็บ่รู้อยู่ ติดสาวจังซี่ค่ะมันก็ควรทำวิธีวิธีหนึ่งที่เขาเจ้านิยม แต่ว่าทั้งสามคนก็เลยคุยกันว่าปล่อยเขาเถอะปล่อยให้เขาเป็นอิสระ เขาอยากไปก็ไป มัดนี่บ่ธรรมดา ก็ดูแลอย่างดีเลยค่ะ เพราะว่า เอ่อ ฮักคือกันกับลูก แต่ว่าจะเลี้ยงเพิ่นแบบปล่อยค่ะ ให้เพิ่นได้ใช้อิสระ เพราะว่าเราคุยกันแล้วยังรู้จักความแบบ อันมักถ่ายรูปจั่งซี้น่ะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่นเกิดมาจาก Facebook ก็ได้ <laughs> เพราะว่าตั้งแต่น้อยๆเอาเพิ่นมาเพิ่นก็ อ่า ฮักคือกันกับลูก แต่ว่าจะเลี้ยงเพิ่นแบบปล่อยค่ะ ให้เพิ่นได้ใช้อิสระ เพราะว่าเราคุยกันแล้ว เดี๋ยวให้เราอาบ ดิกนี่เป็นหมาลูกหมาจรเด้อค่ะ ได้มาจาก อ่าโซเชียลก็คือจาก Facebook ค่ะ เพื่อนนี่ ก็ถ่ายรูปเพิ่นตลอดค่ะ เพียงแต่ว่าสมัยนั้นเราบ่ทันได้มีคลิปรีลเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้ เอารูปเพิ่นลงแล้วก็ คลิปตั้งแต่น้อยๆก็บ่รู้อยู่หมู่บ้านคักอีหลีอือ อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ เช็ดตัวให้แห้งค่ะ หนัง ขนร่วงเบิดสะเลตนคือหยังนี่ ก็เลยว่าโอ้ยเป็นความผิดของเฮาเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็ใส่น้ำยานี่หน่อยค่ะบ่ต้องใส่หลาย เพราะว่าเพิ่นก็จะได้กินยาเห็บหมัดตลอดทุกเดือน โอ้เม็ดละหลายบาทเด้อยาเห็บโอ้ยดิกอะเพิ่นชอบอยู่เด้ค่ะอาบน้ำ คงจะร้อนเนาะ ก็เลยยืน ตัวตรง เฟซบุ๊ก ลงว่าไผอยากได้ ลูกหมาหมาจรแม่เป็น หลังอาน พันธุ์แท้เลยค่ะแม่นี่หลังอานแท้เลย ก็ถ่ายรูปเพิ่นตลอดค่ะเพียงแต่ว่าสมัยนั้นเฮาบ่ทันได้มีคลิปรีลเนาะค่ะก็เลยบ่ได้ เอารูปเพิ่นลงแล้วก็ คลิปตั้งแต่น้อยๆก็บ่รู้อยู่มัดนี่บ่ธรรมดา ก็ดูแลอย่างดีเลยค่ะเพราะว่า คำเก่าๆซ้ำๆนะคะเขาจะจำดี อาบน้ำนี่แต่ก่อนนี่หนัง ขนร่วงเบิดสะเลตนคือหยังนี่ ก็เลยว่าโอ้ยเป็นความผิดของเฮาเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็ใส่น้ำยานี่หน่อยค่ะบ่ต้องใส่หลาย เพราะว่าเพิ่นก็จะได้กินยายังรู้จักความแบบ อันมักถ่ายรูปจังซี่นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่นเกิดมาจาก เฟซบุ๊ก ก็ได้ <laughs> เพราะว่าตั้งแต่น้อยๆเอาเพิ่นมาเพิ่นก็มัดนี่บ่ธรรมดา ก็ดูแลอย่างดีเลยค่ะเพราะว่า โอ้ยดิกอะเพิ่นชอบอยู่เด้ค่ะอาบน้ำ คงจะร้อนเนาะ ก็เลยยืน ตัวตรงหนัง ขนร่วงเบิดสะเลตนคือหยังนี่ ก็เลยว่าโอ้ยเป็นความผิดของเฮาเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็ใส่น้ำยานี่หน่อยค่ะบ่ต้องใส่หลาย เพราะว่าเพิ่นก็จะได้กินยา หลายคนก็จะถามว่า เอ้าเป็นหยัง ดิกน้อง คือมัดนี่บ่ธรรมดา ก็ดูแลอย่างดีเลยค่ะเพราะว่า น้ำสิแต่ว่าบอกกับเพิ่นนี่จะบอกภาษาไทยค่ะ เพราะว่าบอกกับเพิ่นแต่น้อย จะใช้ ภาษาไทยกับเพิ่นแต่น้อย ภาษาลาวนี่เพิ่นจะบ่ค่อย หลายคนก็จะถามว่า เอ้าเป็นหยัง ดิกน้อง คือคำเก่าๆซ้ำๆนะคะเขาจะจำดี อาบน้ำนี่แต่ก่อนนี่ อ่า ฮักคือกันกับลูก แต่มาจะเลี้ยงเพิ่นแบบปล่อยค่ะ ให้เพิ่นได้ใช้อิสระ เพราะว่าเฮาคุยกันแล้วเนาะค่ะเพราะน้ำเฮามีจำกัด เฮาก็ล้างบ่สะอาดบัดนี้เพิ่นก็ขนร่วง หิวหาบหิ้วกันไปหาหมอ รักษาอันผิวยังรู้จักความแบบ อันมักถ่ายรูปจังซี่นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่นเกิดมาจาก เฟซบุ๊ก ก็ได้ <laughs> เพราะว่าตั้งแต่น้อยๆเอาเพิ่นมาเพิ่นก็ ติดสาวจั่งซี้ค่ะ มันก็ควรทำวิธีวิธีหนึ่งที่เขาเจ้านิยม แต่ว่าทั้งสามคนก็เลยคุยกันว่าปล่อยเขาเถาะ ปล่อยให้เขาเป็นอิสระ เขาอยากไปก็ไป มัดนี่บ่ธรรมดา ก็ดูแลอย่างดีเลยค่ะ เพราะว่ายังรู้จักความแบบ อันมักถ่ายรูปจั่งซี้น่ะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่นเกิดมาจาก Facebook ก็ได้ <laughs> เพราะว่าตั้งแต่น้อยๆเอาเพิ่นมาเพิ่นก็ยังรู้จักความแบบ อันมักถ่ายรูปจั่งซี้น่ะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่นเกิดมาจาก Facebook ก็ได้ <laughs> เพราะว่าตั้งแต่น้อยๆเอาเพิ่นมาเพิ่นก็มัดนี่บ่ธรรมดา ก็ดูแลอย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าใส่แหน่จั่งซี้เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยจะชอบถ่ายรูปจักหน่อย ว่าตั้งแต่เอิ้นจั่งมื้อนี้บอกว่ามาดิกไปอาบน้ำ Facebook ลงว่าไผอยากได้ลูกหมาหมาจรแม่เป็นหลังอาน พันธุ์แท้เลยค่ะ แม่นี่หลังอานแท้เลย เดี๋ยวให้เฮาอาบ ดิกนี่เป็นหมาลูกหมาจรเด้อค่ะ ได้มาจาก อ่าโซเชียลก็คือจาก Facebook ค่ะ เพื่อนนี่ยังรู้จักความแบบ อันมักถ่ายรูปจั่งซี้น่ะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่นเกิดมาจาก Facebook ก็ได้ <laughs> เพราะว่าตั้งแต่น้อยๆเอาเพิ่นมาเพิ่นก็คำเก่าๆซ้ำๆนะคะ เขาจะจำดี อาบน้ำนี่แต่ก่อนนี่ โอ้ยดิกอะเพิ่นชอบอยู่เดะค่ะ อาบน้ำ คงจะร้อนเนาะ ก็เลยยืนตัวตรงนี้ไอ้นั่นปานใดบ่ค่อยเข้าใจ เพราะว่าลักษณะเบิ่งแล้วนี่ หมาเขาจะฟังติดสาวจั่งซี้ค่ะ มันก็ควรทำวิธีวิธีหนึ่งที่เขาเจ้านิยม แต่ว่าทั้งสามคนก็เลยคุยกันว่าปล่อยเขาเถาะ ปล่อยให้เขาเป็นอิสระ เขาอยากไปก็ไป ก็ถ่ายรูปเพิ่นตลอดค่ะ เพียงแต่ว่าสมัยนั้นเราบ่ทันได้มีคลิปรีลเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้เอารูปเพิ่นลงแล้วก็คลิปตั้งแต่น้อยน้อยก็บ่รู้อยู่ทั้งคำเก่าๆซ้ำๆนะคะ เขาจะจำดี อาบน้ำนี่แต่ก่อนนี่ อ่า ฮักคือกันกับลูก แต่ว่าจะเลี้ยงเพิ่นแบบปล่อยค่ะ ให้เพิ่นได้ใช้อิสระ เพราะว่าเราคุยกันแล้ว หมู่บ้านคักอีหลี อื้อ อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ เช็ดตัวให้แห้งค่ะ Facebook ลงว่าไผอยากได้ลูกหมาหมาจรแม่เป็นหลังอาน พันธุ์แท้เลยค่ะ แม่นี่หลังอานแท้เลย ไปบ้านสวนสิ่งแรกที่จะต้องเฮ็ดทุกวันเสาร์เด้อค่ะ ก็จะอาบน้ำให้ดิกเนาะ โอ้ย ดิกก็เพิ่นชอบอยู่เด้ค่ะ อาบน้ำคงจะร้อนเนาะ ก็เลยยืนตัวตรงยังรู้จักความแบบอันมักถ่ายรูปจั่งซี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่นเกิดมาจาก Facebook ก็ได้ <laughs> เพราะว่าตั้งแต่น้อยๆเอาเพิ่นมาเพิ่นก็โตนี่ก็ต้องเช็ดให้แห้งเด้ค่ะ ถิ่มให้เปียกไว้บ่ได้เลย จะเป็นเชื้อรา Facebook ลงว่าไผอยากได้ลูกหมาหมาจรแม่เป็นหลังอาน